สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันคลิปส่งท้าย สำหรับหุ้นนิเคอินะครับวันนี้หุ้นเดินกากมากนะครับเดินไม่สวยเดินขี้เหร่มาก ก็ ก็วิเคราะห์แบบกระทัดรัดแล้วกันนะครับในเมื่อไม่เดินก็วิเคราะห์ไปก็เท่านั้นครับ ก็มาฟังคร่าวๆแล้วกันครับเปิด buy สี่สี่ศูนย์เก้าเจ็ดครับเปิดที่ลบครับแต่ตอนนี้ขึ้นไปบวกแล้วตอนนี้นิเคอิขึ้นไปบวกแล้ว เลขเหลือเลขหายบ่ายสี่ครับสี่หายบ่ายอันหนึ่งอาทิตย์อาทิตย์นี้ยังไม่มาสี่นะบ่ายแล้วก็เลขเหลือกลุ่มศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยขาดหนึ่งกับสอง สองกับหนึ่งครับ หรือไม่ท่านเอาไปวินก็ได้หนึ่ง สอง สี่ท่านเอาไปวินก็ได้นะลองนะก็เล่นแค่หนึ่ง สอง สี่ก็ไปวินมันจะได้สามหางหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ สองนะครับประมาณนี้สำหรับคนชอบเล่น hardcore หน่อยนะเล่นเลขเหลือก็ลองตามครับหนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ สองครับ บ่ายนี้ บ่ายนี้บ่ายนี้บ่ายนี้ เจ็ดแป๊บนึงนะครับเจ็ดไปไหนโอเค บ่ายนี้บ่ายนี้บ่ายนี้เด่นสุดสองครับ เด่นสุดสอง หนึ่ง สอง เจ็ด ห้าครับหนึ่ง สอง เจ็ด ห้า จับที่บวกนะครับถ้าลงลบก็เบานิดครับมันจะไม่ใช่คู่กันนะ หก สองบวกสอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ครับหก หนึ่ง สอง สี่ ร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่ง ร้อยมัดหนึ่ง แล้วก็แป๊บนึงนะครับผมดู อีกคู่นึงชอบชอบอีกคู่นึงแป๊บนึงนะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ดเนี่ยก็ชอบ แป๊บนึงนะครับสักครู่สักครู่สักครู่ เอาแค่นี้เนี่ย <laughs> เอาแค่นี้เนี่ย แต่ถ้าลงลบถ้าลงลบติดเจ็ดหกไปหนึ่งหางครับ เอาง่ายคือเจ็ดติดเจ็ดหกไปหนึ่งหางติดเจ็ดหกไปหนึ่งหางแล้วกันนะเจ็ดหกหกเจ็ดติดไปหนึ่งหางครับประมาณนี้ครับสำหรับนิเคอิบ่ายครับทุกอย่างเป็นการคำนวณจากสถิติครับรวบรวมเสร็จปุ๊บก็คำนวณไปคำนวณมาสุดท้าย สุดท้ายก็เดาครับแต่จะเดาแม่นหรือเดาไม่แม่นเดี๋ยวตอนหนึ่ง สิบสามนาฬิกาตรงรู้กันนะครับก็ฝากไว้ในใจเธอครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับดูเป็นแนวทางครับกรุณาดูเป็นแนวทางครับชอบตามครับไม่ชอบผ่านแล้วกันเนาะก็เจอกันอีกทีวันจันทร์ครับ รวยๆทุกท่านครับรวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ